มื้อนี้กุมภาอยู่นำคอกกับแม่ ได้กินนมมื้อนี้ ได้กินนมตุ๊ตุ้ยตุ้ย ได้กินนมตุ๊ตุ้ยตุ้ยเลย เย้ เย้ ยืดหัวเลย เอ้ย ได้กินนมมื้อนี้ เด้อ รู้สึกว่าเต็มเลยมื้อนี้ ได้กินนมเมื่อคืนติ กินนมแม่เมื่อคืนติ นั่นน่ะ กินอีกแล้ว เออ เฮ้ย กินอีกแล้ว กินอีกแล้ว กินของแม่หลาย ดุหลาย กินแม่อีกแล้ว อีหล่ากินอีกแล้ว อีหล่ากินอีกแล้ว เอ้ย เดี๋ยว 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 ไอ้เป๋อย่าเพิ่งออก อยู่นี่ก่อน เป๋อย่าเพิ่งออก อยู่นี่ก่อน อยู่นี่ก่อน เอา ให้ออกก็บ่ออกเด้ นางงามนี่ เอา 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 เอาออกมาติล่ะ ออกมาหาหมู่ติล่ะลูก ออกมา ออกมาเลย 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 ให้ออกแล้ว ให้มันอยู่แต่แม่ นี่ ประกาศหัวด่างพญางัวเกิดมาจากพุ้น จากกองเฟือง แล่นมากินนมเลยนี่ เอ้ย กินนมดีแล้ว ใหญ่ได้ 3-4 เดือนกำลังกินเลยแล้ว แม่ก็สิผอมแน่แหละ ยามมันกินนมหลาย ช่วงนี้มันกำลังใหญ่ บักดะ อีด่างดำบ่เข้านำแม่เลย บ่ได้กินแล้ว แม่ออกมาติเพิ่นสิแล่นกิน อีนางดำ อีมุมมุมเอ้ย มุมมุม มุมมุม เดี๋ยวสิได้กินแล้ว เดี๋ยว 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 สิเอาออกผูกก่อนบ่ มันยังเปียกอยู่ลูกเอ้ย ยังเปียกอยู่ จั่งค่อยออกมา จั่งค่อยออกมา ยังเปียกอยู่มื้อนี้ ให้มันแห้งกว่านี้ก่อน กินเฟืองในคอกก่อนมื้อนี้ นอนก่อน สายๆ ค่อยออกมา ออกแต่เช้าหลายเถาะ แต่เช้าหลาย ตัวใดอยากกินนมเข้าไปกินนำแม่ ไผบ่อยากกินนมก็แล้วไป อีมุมมึงเข้าไป มาเข้าคอกนำแม่มาลูกมา มาเร็ว เพิ่นแม่ เข้าคอกกับแม่เร็ว ซั้นบ่ได้กินได้ ซั้นบ่ได้กินแท้เลย ออกมาติล่ะ กุมภาออกมาติล่ะลูก มาเร็ว ออกมาเร็ว กุมภา ออกมากินกับหมู่เขาติบัดนี้ เดี๋ยวไปนาลงมาก่อนจั่งสิมาเอาออก ประมาณจัก 3 โมงก่อน มื้อนี้จั่งสิเอาออก เออ กินเฟืองคืออีเขียว มื้อนี้เขียวกินเฟืองล่ะ กินโลด กินเฟืองโลดอีหล่า กินกะ โอ้ อีนี่ อีโตนี่คือยังดูดไม้ออกมาได้ ฮะ ฮะ ยังได้ยังดูดไม้ออกมาได้ เออ เอา ไม้มาได้กินเฟืองเลยบ่ หึ ว่าเถอะ ปะทัง เออ เอ้ย เอา มันดูดไม้ออกมาได้เลย เดี๋ยวสิได้เอา นี่กินตัวนี้ไปก่อน ดูดออกมาหยังล่ะ หือ เออ ดูดไม้ออกมาได้เลยนี่ เอาไปล่ามก่อน เอ้ย ดูดใบออกมา เบิ่ง มาหาอันเชือกฟางมามัดไว้ก่อน มามัดบ่ได้ดอก เชือกฟางมามัดคอก มัดคอกงัวไว้ก่อน เชือกฟางก่อนเด้อ เชือกฟางก่อน ไป เขียวเอ้ย เขียวอีกมุมเอ้ย อย่าซนเขาได้ อีนางนี่ คล้องกันอยู่หมดคืนเลย นั่น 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 เยอะ เขาสิเฮ็ดอีหยังหัวมึง เออ ไป กินไป ไป กินไป เออ เดี๋ยวจะไปมัดเชือกไว้ก่อน เออ หาแม่ หาแม่นั่นแหละ หาแม่ได้ หาแม่ได้แล้ว เออ อยากเข้าก็เข้าไปหาแม่เด้อ กินน่ะ ให้ลูกกินไป นมน่ะ บ่ฮักลูกบ่ ฮะ ฮักลูกแน่ติ ฮักลูกแน่ ฮักลูกแน่ นี่เอาคอออกมาอีกหยังอะ นั่น เฟืองอยู่นี่นั่น เอาคอออกมาหยัง เอาเครื่องเข้า เข้าไป เออ เข้าไป เออ คอเข้าไป เอาคอเข้าไป เดี๋ยวแม่สิไปนาก่อน สิลงมาเอาออก ตอนนี้อยู่ในคอกก่อน นอนเล่นก่อน ค่อยกิน ได้พักผ่อนก่อน มันจั่งสิอ้วน เออ เปิดคอกให้ตัวน้อยออกก่อน ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่กินฟางไปก่อน ตัวใหญ่อยู่กินฟางไปก่อนนะ หญ้าก็กำลังสิป่ง กะลามใส่ไว้หลายแล้วแหละ สิป่ง กำลังสิป่ง เออ เลียเอาลูก เอาเลียเอาลูก คอกนี้ก็แคบๆ แต่คอกใหญ่เพิ่นก็เอาใส่เฟืองไว้เต็มเลย เลยบ่ได้เอาออก เฟืองก็บ่ได้กินเป็นคอก หมดเลย กินคอกน้อยนี่ก่อน นก เสียงนกก็ฮ้องเพราะเสียงนก เอ้ย เอฟซีเอ้ย นี่ผู้ใดมาหลังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ย่ามาภูผานำแหน่เด้อจ้าเด้อ สิเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้เนาะจ้ะ เสียงนกฮ้อง ฮ้อง เสียงนกฮ้อง ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า